กราบสวัสดี FC ลุงพล FC ลุงภูนะครับวันนี้ Phukabert Channel ก็กลับมาพบกับเพื่อนๆอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับลุงภูเองนะครับก็มีเรื่องราวต่างๆนะครับที่บ้านกกอกนะครับจะมาเล่าให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันนะครับแต่ก่อนที่จะชมคลิปนะครับยังไงก็ช่วยกดไลค์กดติดตามนะครับวันนี้ลุงภูก็จะมาขอเล่าเรื่องของลุงพลป้าแต๋นและพี่อุ๊บวิริยะกันอีกสักหน่อยนะครับ หลังจากที่ก่อนหน้านี้พี่อุ๊บวิริยะเคยขอตัดขาดสัมพันธ์กับลุงพลและป้าแต๋นนะครับจะไม่ขอยุ่งอีกแล้ว กับในเรื่องที่ผ่านมาทางพี่อุ๊บได้รับงานงานหนึ่งมานะครับแล้วเดินทางไปบ้านกกอกปรากฏว่าลุงพลนะครับก็อาจจะไปให้ความสำคัญกับอีกงานหนึ่งพูดกันตรงๆเลยคืออาจจะเป็นงานที่น้องไอซ์สารวัตรนะครับ ซึ่งทำให้พี่อุ๊บรู้สึกน้อยใจเพราะต้องการทำงานที่พี่อุ๊บรับงานมา จนกลายเป็นประเด็นดราม่านะครับเมื่อพี่อุ๊บไลฟ์สดขอประกาศตัดขาดกับลุงพลนะครับแบบทางใครทางมันล่าสุดหมอปลาก็ขออาสาเป็นคนกลางนะครับในการประสานให้กับทั้งพี่อุ๊บและลุงพลและป้าแต๋นนะครับนัดแนะกันมาเจอกันที่ช่องอมรินทร์ ซึ่งมีพี่น้ำฟ้านะครับ หมอปลาทนายโดบิตะร่วมมาเป็นกำลังใจให้ด้วยและพี่อุ๊บก็ได้เดินทางตามมาทีหลังนะครับแล้วก็ได้พบเจอกันครั้งแรกหลังจากที่เคยตัดสัมพันธ์กัน มาเมื่อสัปดาห์ก่อน ซึ่งช่วงแรกของการเจอกันนะครับบอกเลยว่าก็ยังดูเขินๆกันอยู่นะครับและทางหมอปลาก็ร่วมพูดคุยและอาจจะเกิดความเข้าใจผิดอะไรบางอย่างและทางพี่อุ๊บเองนะครับเขาก็เป็นผู้ใหญ่และมีความรักให้กับลุงพลและป้าแต๋นมาโดยตลอด ในบางช่วงของการพูดคุยนะครับลุงพลก็อาจจะมีสะอื้นบ้างเล็กน้อยนะครับ ซึ่งเป็นปกติของทางลุงพลอยู่แล้วที่มักจะเป็นคนที่เซนซิทีฟนะครับ ถ้าเจออะไรที่ไปกระทบจิตใจก็อาจจะมีน้ำตาบ้าง ซึ่งทางลุงพลนะครับก็อาจจะรู้สึกเสียใจเหมือนกันที่ไปทำให้พี่อุ๊บแกน้อยอกน้อยใจนะครับซึ่งทางหมอปลาที่อุตส่าห์เป็นกาวใจให้ก็อยากจะให้ทั้งสองคนนะครับคุยกัน เพราะไม่อย่างนั้นนะครับทางโซเชียลเองก็จะแสดงความคิดเห็นกันเยอะเกี่ยวกับเรื่องนี้และลุงพลเองนะครับก็รู้สึกเสียใจและบรรยากาศในวันนั้นนะครับลุงพลเองก็โผกอดพี่อุ๊บด้วยความเสียใจที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น และลุงพลนะครับก็ได้บอกนะครับว่าได้คุยกับทางพี่อุ๊บแล้วก็สบายใจขึ้น เพราะก่อนหน้านี้แทบไม่ได้สื่อสารพูดคุยกันเลย ซึ่งจากจุดเล็กๆกลายเป็นเรื่องใหญ่โต วันนี้ก็ถือว่าได้เคลียร์ใจกันเรียบร้อยแล้ว ทุกอย่างก็จะได้จบ และมีคำถามว่าแล้วพี่อุ๊บกับลุงพลและป้าแตนนะครับยังจะทำงานกันต่อได้หรือไม่ซึ่งทางพี่อุ๊บเองก็ได้บอกแล้วนะครับว่าอาจจะมียกเลิกงานของลุงพลไปแล้วบางงานนะครับและทางลุงพลนะครับก็ได้บอกว่าไม่ได้เป็นคนทิ้งงานพี่อุ๊บ เพียงแต่บอกว่าขอเบรกงานต่างๆเอาไว้ก่อน เพื่อให้ทุกฝ่ายเคลียร์ใจกันก่อนนะครับ ซึ่งทางพี่อุ๊บเองก็เหมือนกับว่าทางลุงพลนะครับจะเลือกข้างหรือเปล่า ซึ่งมันไปโยงถึงตัวน้องไอซ์ด้วยซึ่งที่ผ่านมานะครับทางลุงพลกับน้องไอซ์เขาก็สนิทกันมาก่อน เขาทำข่าวอยู่ในพื้นที่นะครับก็มีโอกาสได้พูดคุยกับลุงพลบ่อย และเข้าใจกันนะครับเลยเกิดความสนิทสนมกัน และทางลุงพลนะครับณวันนี้ก็บอกนะครับว่าทุกอย่างก็เหมือนเดิมความสัมพันธ์จะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง และทางพี่อุ๊บเองนะครับก็บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยเครียดมาก ร้องไห้นะครับนึกถึงวันเก่าๆ แต่ตอนนี้ก็สบายใจขึ้นมากแล้ว หลังจากที่ได้พูดคุยกัน ส่วนเรื่องงานนะครับก็ค่อยๆให้เวลาเยียวยา แล้วมันจะดีขึ้น ซึ่งพี่อุ๊บบอกว่าอาจจะมีอารมณ์น้อยใจเหวี่ยงก็จะพยายามปรับตัวเอง และขอบอกได้เลยนะครับว่าไม่ได้สร้างกระแส โกรธกันให้มีข่าวต่างๆและบอกได้เลยนะครับว่ายังรักลุงพลป้าแตนเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลง และต่อไปจะได้ระวังตัวเองไม่ให้เกิดเรื่องแบบนี้อีกนะครับและที่สำคัญพอเข้าใจกันแล้วก็จะทำให้รักกันมากกว่าเดิมด้วย และเข้าใจว่าน้องไอซ์กับลุงพลเขารักกัน พี่อุ๊บเองก็เข้าใจ และถ้าลุงกับป้าเขารักใคร พี่อุ๊บก็จะรักด้วย สุดท้ายหมอปลาก็บอกว่าก็ถือว่าเป็นสะพานบุญที่ช่วยให้เขาทั้งสองฝ่ายนะครับที่ไม่เข้าใจกันกลับมารักกันเหมือนเดิม และเป็นบทเรียน และถ้าเคลียร์ใจกันจบแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดี ขอให้เป็นครั้งสุดท้ายและอยากให้ร่วมงานกันได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์กันมาใต้คลิปนี้ได้นะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ชอบการทำอาหารและเบเกอรี่นะครับก็อย่าลืมไปติดตามนะครับที่ช่อง Food Day Channel นะครับตอนนี้นะครับช่อง Food Day Channel นะครับมีคลิปการทำอาหารและเบเกอรี่เนี่ยมากกว่า 50 คลิปแล้วนะครับเรื่องของการทำอาหารและเบเกอรี่จะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปนะครับยังไงก็ติดตามกันด้วยนะครับ Food Day Channel นะครับก่อนจบคลิปนะครับยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดการติดตามในคลิปต่อไปของลุงภูด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Phukabert Channel ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ